เป็นความรู้ให้สายลับ
เป็นไงสนุกไหม ต้องค่อยย่ำเพราะข้างล่างคือหญ้าฮะ เพราะว่าผมสัมภาษณ์ลุงพุทธตอนเขาเด็กๆตรงเนี้ยท่วมหมดแล้วน้ำคงจะแห้งลงเรื่อยๆแล้วหญ้าขึ้น เลยกลายเป็นพลุลุงพุทธบอกว่าแกมาอยู่ที่เนี่ยประมาณไม่เกิน30 ปีก็เห็นแล้ว นะเพราะนั้นพื้นที่เนี้ยคือเปลี่ยนแปลงมาเป็นลักษณะพลุทุ่งหญ้าเนี่ยน่าจะไม่เกิน30 ปีแล้วก็เอื้อให้เหยี่ยวทุ่งลงมาซึ่งอันนั้นแสดงว่าเหยี่ยวทุ่งหรือสัตว์ป่าเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อจะเลือกใช้สถานที่ ที่คิดว่าปลอดภัยแล้วมันก็สอดคล้องกับพฤติกรรมของเหยี่ยวทุ่งก็คือนอนบนพื้นหรือนอนในดงหญ้าไม่ได้เกาะคอนอนบนต้นไม้เหมือนกับ เหยี่ยวหรือนกอินทรีส่วนใหญ่นะนี่เป็นลักษณะเฉพาะเลยของเหยี่ยวทุ่ง มันเป็นเหมือนกับปราการที่จะกั้นศัตรูผู้ล่าด้วยถ้าศัตรูมาเนี่ยกลางคืนมันก็จะมีเสียงสวบสาบใช่ไหมอย่างเช่นผู้ล่าในที่นี้มีใครพอจะตอบได้ไหมน่าจะมีสัตว์อะไรที่จะ กินเหยี่ยวทุ่งได้ งูสอง พังพร ใช่ไหมครับใช่ไหมเวลามันเดินเข้ามาในกลางคืนเนี่ยเหยี่ยวทุ่งอาจจะมองไม่เห็นแต่มันได้ยินเสียงใช่ไหมครับพอมันตื่นตกใจมันก็บินหนี แล้วก็ถ้าคนจะเข้ามาลำบากไหมกลางคืนลำบากเสียงเนี่ยดังอย่างที่พวกเรามาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหยี่ยวก็จะรู้ตัวอันนี้คือหลุมนอน ของเหยี่ยวทุ่งเห็นไหมมันจะเป็นหลุมลักษณะนี้ ที่ใช้น้ำหนักตัวทับลงมาที่เราเรียกว่า roosting pit
เจอหลุมนอนแล้วนะคะ หลุมนอนของเจ้าเหยี่ยวทุ่ง เกิดจากการบินทิ้งตัวลงมา น้ำหนักที่กดทับลงบนหญ้าจะทำให้เกิดเป็นหลุมค่ะ นอกจากจะช่วยพรางตัวเจ้าเหยี่ยวทุ่งขณะหลับแล้ว ยังช่วยทำให้อบอุ่นด้วยนะคะ
นะครับก็ลองสังเกตว่าขนาดของหลุมนอนความลึกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20-30 เซนติเมตร
เจอแล้ว อ่ะ โอ้ มันแตก ระยะแหง
แยกเป็นสองก้อนคนละก้อน
เป็นสายลับออกไปจับความรู้
ใช่ เอามาดูตรงนี้
แกะร่องรอยความสงสัย
เห็นไหมอันนี้อีกหลุมนอนหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งหยิบนะ
เกิดคำถามโผล่ขึ้นในใจ
เห็นไหมครับอ้าวตอนนี้มีครบเลย อันนั้นคืออึใช่ไหมครับ
ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา
และเห็นไหมว่าก้อนอากาศอาหารอยู่ตรงนี้เห็นไหมว่าอยู่ตรงกันข้ามกัน
ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
นะครับ
นอกในตัวเธอและเขา
เนี่ยอันนี้คืออึนะครับเอา เบส เห็นไหมครับเอาหยิบมาไว้ในฝ่ามือครับเอายื่นมาตรงนี้ นี่เห็นไหมครับอันนี้คือลักษณะของก้อนกากอาหารของเหยี่ยวทุ่งซึ่งที่นี่จะเป็นเหยี่ยวดังทำขาวก็มีทรงลักษณะเป็นรูปไข่ หรือรูปรี นะครับแล้วก็อันนี้นะแห้งแล้วน่าจะไม่ใช่ก้อนที่สำรอกออกมาเมื่อเช้านี้ก้อนนี้ประกอบไปด้วยอะไรเท่าที่เราเห็น ขน
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
จะเห็นลานเนี่ยมี
นอกในตัวเธอและเขา
ก้อนกากอาหารเห็นไหมนี่อ้าวใครใส่ถุงมือ
เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว
นะครับ
โลกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว
หยิบขึ้นมาครับ หยิบ 2ก้อนนี่1ก้อน1ก้อน 2 ก้อน 3
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้
แล้วก็ไว้ที่ฝ่ามืออีกคนหนึ่งหยิบก้อนกากอาหารของเหยี่ยวทุ่งขึ้นมาครับ นะครับ คนใส่ถุงมือหยิบออกมาครับ หยิบก้อนนี้ออกมาเราจะเปรียบเทียบ ลักษณะคร่าวๆของ ก้อนกากอาหารของ นกแสกทุ่งหญ้า แล้วก็เหยี่ยวทุ่งเห็นไหมครับ ของนกแสกทุ่งหญ้าเนี่ยขนาดจะใหญ่
จมแล้ว
แล้วคุณจะเห็น
ตอนนี้จมแล้ว
กระดูกมากกว่า เป็นผลที่ตามมาของลักษณะทางสรีรวิทยาที่ต่างกันของนกนักล่าแต่ละกลุ่ม
เหยี่ยวทุ่งและนกแสกทุ่งหญ้าเป็นนกนักล่านะคะ ล่าหนูเป็นหลักเหมือนกันด้วย แต่สามารถใช้พื้นที่ร่วมกันได้ค่ะ เพราะเจ้าเหยี่ยวทุ่งออกหากินตอนกลางวัน กลางคืนนอนพักที่ทุ่งหญ้า ในขณะที่นกแสกทุ่งหญ้านอนพักตอนกลางวัน และออกหากินตอนกลางคืน ผลัดกันเป็นเวรยาม เฝ้าพื้นที่ และผลัดกันไปลดจำนวนประชากรของหนูให้ชาวนาแถบนี้ค่ะ
โอเคเอาไปถอนกำลังครับเดี๋ยวจะจมน้ำกันซะก่อน <laughs> นะเอาอันไหนถุงของเหยี่ยวด่างดำขาวครับ เอาครับเอาค่อยๆออกมา ครับเอาตอนนี้ถ้าพอเราได้ก้อนกากอาหารมาเราจะทำการ วิเคราะห์แยกแยะเลยอ้าว ครับเอาเลย
ค้นหาความลับจากก้อนเพลเลต
ถูกต้องครับ
มันมีอะไรบ้างในเพลเลต
จะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นขนหนูใช่ไหมครับเป็นขนสีเทาแต่มีก้อนนี้ที่ดูเหมือนว่าจะมีขนนกอยู่ด้วยแล้วก็มีเศษเมล็ดพืชกินเหยื่อเข้าไปในขณะที่เหยื่อนะกินเมล็ดข้าวหรือเมล็ดธัญพืชเข้าไปแล้วก็ย่อยค้างเอาไว้ นะ
อะไร
ตั๊กแตน
คลี่ออกมาดิ
เนี่ยมันมีน้ำตรงขา ตั๊กแตน มันเนาะเนี่ย
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
มีขาด้วย
เนี่ย
ขามันอะเนี่ยขามันอะ
น้ำมีขา
แง้มแง้มหน่อย
กระดูก
เห็นไหมเราได้ชนิดเหยื่อเพิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
มีรูใน
ครับไหนลอง แยกดูสิครับ เอาเห็นไหมแต่นี้มีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจด้วยสีเหลืองนั่นคืออะไรอ๋อข้าวเปลือกครับ คิดว่าอันนี้คืออะไรครับ ขนหนูไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่คือขนนก นะครับ อันนี้คือขนนกนะ เห็นไหมต่างกันเลย
เป็นสายลับออกไปจับความรู้
เด็กๆทั้งบ้านจำกันได้ไหมคะ
แกะร่องรอยความสงสัย
วันนี้เรารู้จักเหยื่อของเหยี่ยวทุ่งไปแล้วกี่อย่างค่ะ
เกิดคำถามโผล่ขึ้นมาในใจ
ใช่ค่ะ
ต้องคลี่คลายซะแล้วเรา
ก้อนกากอาหารวันนี้ เรารู้ว่ามีหนูมากเป็นอันดับที่หนึ่งเลย
ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
มีนก
นอกในตัวเธอและเขา
มีตั๊กแตนด้วยค่ะ นอกจากนี้เหยี่ยวทุ่งยังสามารถกินงู
เด็ดดอกไม้ใหญ่สะเทือนถึงดวงดาว
ปลา แล้วก็แมลงต่างๆได้อีกด้วยนะคะ
โลกผูกพันเรื่องราวเป็นหนึ่งเดียว
อ้าวลองบอกความแตกต่างระหว่างก้อนกากอาหารของเหยี่ยวด่างดำขาวและนกแสกทุ่งหญ้าสิครับ
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น
ขนาด
เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น
ของชนิดไหนใหญ่กว่ากันครับ
นกแสกทุ่งหญ้า
เป็นความรู้ให้สายลับ
ครับ รูปร่างของอะไรเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่า เหยี่ยวด่างดำขาวเห็นไหมครับ ขนาดเล็กมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าเห็นไหมครับ อันนี้ผิวจะดูขรุขระนะครับ แล้วมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนแต่ที่เหยี่ยวทุ่งนี่ไม่เจอกระดูกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
นกทั้งสองชนิดกินหนูเป็นหลักเหมือนกัน แต่ระบบการย่อยอาหารของนกแสกทุ่งหญ้าไม่ดีเท่าเหยี่ยวทุ่งค่ะเลยยังเหลือกระดูกจำนวนมากที่ต้องสำรอกออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เพียงเธอเปิดใจเปิดกายให้เรียนรู้ สังเกตดูเธอจะเห็น เก็บเบาะแสหลักฐานที่จำเป็น เป็นความรู้ให้สายลับ
เนี่ยส่วนไหนที่มันแดงๆนี่คือตามคิ้ว
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย
ซี่โครง ซี่โครง ไม่เป็นส่วนนี้แต่มันแตก
ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู
Pellet Analysis Competition ผมมีรางวัลให้ถ้าจัดเอาไปเลย
ปัจจุบันมีเหยี่ยวทุ่งอพยพมาที่เชียงแสนประมาณ 500 ตัวนะคะ ตลอดช่วงเดือนตุลาคมจนถึงมีนาคม ซึ่งเหยี่ยวทุ่งต้องกินหนูวันละ1ตัวเป็นอย่างน้อย เด็กๆลองทายดูสิคะว่าในแต่ละปีเหยี่ยวทุ่งจะช่วยลดจำนวนหนูไปได้เท่าไหร่ค่ะ ใช่ค่ะ 90,000 ตัวเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับเหยี่ยวนกอินทรีและอีแร้งนะครับซึ่งเป็นนกนักล่าหรือนกล่าเหยื่อในเวลากลางวันนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายไทยในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 กฎหมายตราไว้เช่นนี้เพื่ออะไร เพื่อจะแจ้งกับพวกเราทุกคนว่านกและสัตว์ป่าคุ้มครองเหล่านี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติของทุกคน นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งสมาชิกหนึ่งของระบบนิเวศของประเทศไทยที่เราน่าจะมีหน้าที่ในการช่วยกันดูแลนะครับให้เขาคงอยู่ในธรรมชาติให้เขาทำหน้าที่ของเขา ในที่นี้เราพูดถึงเหยี่ยวนกนักล่าที่มีความสง่างาม ถ้าเรารักเขาจริงเราควรจะไม่ครอบครอง เพราะเหยี่ยวเหล่านี้ถูกสร้างมาให้ทำหน้าที่นักล่าในธรรมชาติ 1. ปล่อยให้เขาอยู่ในธรรมชาติ 2. อนุรักษ์พื้นที่ถิ่นอาศัยที่เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากประการหนึ่งที่จะทำให้เหยี่ยวเหล่านี้มีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ได้ผลัดขน พร้อมที่จะบินอพยพกลับไปยังถิ่นอาศัยในฤดูผสมพันธุ์หรือบ้านเกิดเขาเพื่อจะทำรังวางไข่ออกลูกออกหลานมากขึ้น ให้เป็นทรัพย์สมบัติของประเทศไทยและของโลก เพราะฉะนั้นขอฝากไว้ ถ้าเรารักนกจริง รักยังไม่ครอบครอง คือรักเขาก็ปล่อยให้เขาใช้วิถีชีวิตตามที่เขาควรจะเป็น เหมือนอย่างใจเขาใจเรา เราเองก็ไม่อยากที่จะติดคุก หรือใครมากักขังบริเวณนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้ให้คิดครับ